สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าก็จะพามาดู Liquid Swap นะคะ เริ่มต้นก็เข้ามาที่หน้าจอหลักหรือหน้าจอ Home นะคะ กดไปที่ Liquid Swap ค่ะ เราไปดูนะคะว่าตื่นเช้ามามันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กดหน่วยลงทุนค่ะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นว่ายังมีรางวัลที่ยังไม่ได้เคลมทั้งหมดนะคะ ก็เรากดเคลมทั้งหมดไปตัวหนังสือสีเหลืองๆนี่นะคะ กดไปเลยค่ะ แล้วก็กดเคลมรางวัลค่ะ ตัวรางวัลนี้มันเป็นเหมือนกับส่วนแบ่งนะคะ ที่เราเอาเหรียญมาลง มาลงทุน หรือเอามาเทรดกับ Liquid Swap นะคะ จากนั้นเราก็ไปไล่ดูค่ะว่ามีเหรียญตัวไหนที่ได้กำไรที่เราจะสามารถ redeem ได้นะคะ เราก็ไล่ดูไปทุกเหรียญนะคะ แบบนี้แหละ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่มีเหรียญตัวไหนที่กำไรเลยนะคะ ตอนนี้ ยังติดลบอยู่นะคะ อันนี้ป้าให้ดูจริงๆเลยนะคะ ก็มีเหรียญชิบะนะคะ ซึ่งอันนี้ป้ายังไม่คิดว่าจะ take profit นะคะ ป้าจะเก็บเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะสำหรับเหรียญชิบะ ยู เอส ดี ที ที่กำไรอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หกเก้าสาม ยู เอส ดี นะคะ เมื่อเราดูว่าไม่มีเหรียญไหนที่ได้กำไรที่เราจะ redeem แล้วนะคะ แล้วก็ในการลงทุนนี้เราลงทุนครบทุกเหรียญแล้วที่ต่อท้ายด้วย ยู เอส ดี ที นะคะ ที่มันจับคู่กับ ยู เอส ดี ที ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นนะคะในการเทรด Liquid Swap สำหรับช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวถ้าป้าเข้ามาเทรดอีกเมื่อไหร่ป้าก็จะ อัดคลิปให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือชีวิตจริงนะ พอเราเปิดเข้ามาแล้วมันไม่มีตัวไหนที่เราจะ take profit ได้หรือ redeem ได้เราก็ ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็คือเปิดเข้ามาดูเฉยๆ มีแต่การเคลมรางวัลเท่านั้นนะคะ ที่เราทำในครั้งนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมนะคะ การลงทุนในตลาดคริปโตนี้เป็นตลาดที่มีความผันผวนสูง จึงมีโอกาสในการที่จะทำกำไรได้สูง ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงสูงด้วยนะคะ ต้องหมั่น ศึกษาหาความรู้และประสบการณ์ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ดูคลิปให้มากๆนะคะ แล้วมั่นใจแล้วค่อยลงมือทำด้วยจำนวนเงินที่น้อยๆก่อนนะคะ ศึกษาก่อนนะคะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ